สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Odoo by ซี ยู เราได้เคยทำการรับสินค้าเข้าระบบกันแล้วนะครับ แต่ว่าในการรับสินค้าจริงนั้น เราก็ไม่อยากยกตัวของโน้ตบุ๊กไปรับสินค้า เพราะว่าตัวคลังสินค้ามันไกลนะครับ และไม่อยากตัวปริ้นของใบรับสินค้าไป เพราะว่ามันไม่เรียลไทม์นะครับ ดังนั้นเราจึงมีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยรับสินค้าในระบบ ได้แก่เครื่องมือของที่ชื่อว่า Handheld นะครับ แล้วเราจะไปรับสินค้าในระบบกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในระบบ Odoo แล้วครับ เราก็เข้าที่ Inventory ครับ แล้วเราก็เข้าไปหาตัวของใบรับสักหนึ่งใบครับ ที่เราจะรับสินค้านะครับ เมื่อเราจะรับสินค้าด้วยระบบของ Handheld นะครับ เราต้องปริ้นใบรับสินค้าก่อนนะครับ จะปริ้นแล้วก็ Picking Operation นะครับ แล้วกด Open นะครับ ในตัวของใบรับสินค้าจะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับ สมมติว่าเราได้ปริ้นตัวของใบรับสินค้ามาแล้วครับ ใบนี้ เราก็จะใช้ตัวของ Handheld นะครับ ยิงใบรับสินค้านะครับ ตัวของหมายเลขใบรับสินค้าที่เป็นบาร์โค้ดตัวนี้นะครับ ยิงเข้าไป เมื่อเรายิงตัวของใบรับสินค้าไปแล้วครับ ในตัวของเอ่อในตัวของ Handheld นะครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วต่อมาเราจะรับสินค้านะครับ เราต้องยิงตัวของบาร์โค้ด Product ก่อนนะครับครับ เพื่อจะให้ตัวของบาร์ตัวของ Product จับตัวของสินค้านะครับ แล้วต่อมาเราก็ยิงตัวของหลอดสินค้านะครับ ครับ จะเห็นไหมครับว่าตัวของสินค้านั้นจะมีตัวของหลอดขึ้นมาและจะรับสินค้าหนึ่งตัวนะครับ เมื่อเรายิงตัวของหลอดเพิ่มสินค้าก็จะเป็นหนึ่งนะครับ และถ้าเราสมมติมันมีสินค้าเยอะเข้ามาครับ เราสามารถกดที่ตัวของรูปดินสอได้เลยครับ หรือแก้ไข แล้วก็ใส่ unit เปลี่ยนเป็นสิบนะครับ แล้วกด confirm นะครับ เมื่อเรารับสินค้าเข้าไปแล้ว เราก็กดตัวของ validate นะครับ เมื่อเรา validate เสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับมาหาตัวของใบรับสินค้าตัวเมื่อกี้ก็คือเบอร์ สามสิบเก้า แล้วก็เข้าไปตัวใบรับสินค้าเบอร์ สามสิบเก้า นะครับ จะเห็นได้ว่าเรามีการรับสินค้าตรงกับจำนวนสินค้าที่รับผ่าน handheld นะครับ ก็คือ สิบ ตัว เห็นไหมครับ การรับสินค้าผ่าน handheld ดีกว่าจะต้องยกอุปกรณ์หนักๆไปหน้างาน เช่นโน้ตบุ๊ก และเรียลไทม์กว่าการใช้กระดาษจดนะครับ ทั้งหมดนี้คือการรับสินค้าด้วย handheld ง่าย สะดวก และไม่ยากอย่างที่คิด พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ